สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์1999 นะครับผมนะวันนี้ผมมีรถเก๋งอีโก้คาร์ไซส์เล็กมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะต้องบอกเลยว่าคันนี้นะฮะน้องๆหนูๆนิสิตนักศึกษาใครที่อยากจะได้นะฮะขับไปมหาลัยหรือว่าขับไปทำงานนะคันนี้ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 3,013 บาทเท่านั้นเองนะฮะเงินเดือน 7,000 8,000 ซื้อได้คนเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถคันนี้จะสวยเดิมแค่ไหนนะฮะ นี่นะครับผมนะเป็น Nissan March นะฮะตาโตๆอย่างนี้เลยนะฮะปี 2013 นะครับผมนะ ราคาวันนี้ผมให้พิเศษไปเลยนะสำหรับใครที่อยากจะได้รถคันแรกนะฮะเป็นรถคันแรกของ ตัวลูกค้าเองเลยนะราคาอยู่ที่ 157,000 บาทนะเดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะครับ นี่นะฮะได้สีสวยๆเลยนะฮะเป็นสีขาวมุกสีพิเศษจากโรงงานเลย นะฮะนี่หน้าตาเขาน่ารักมากนะสำหรับ Nissan March นะถือว่าเป็นรถที่นิยมใช้กันเยอะนะฮะเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาแค่ 1.2 ลิตรเท่านั้นเองนะฮะประหยัดน้ำมันมากนะ เฉลี่ยการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณเกือบ 20 กิโลต่อลิตรเลยนะคันนี้เนี่ยเดิมมากนะมีแค่ล้อแม็กอย่างเดียวที่เปลี่ยนมานะฮะเป็นล้อแม็ก5ก้านนะครับผมลายนิยมเลยนะฮะขอบ 15 นะฮะมาดูกันต่อครับ นี่นะครับผมนะเกียร์ออโต้ CVT นะครับผมนะ ตำหนิมีเล็กๆน้อยๆนะพวกนี้ขัดออกนะเป็นรอย ขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะแต่โดยรวมแล้วโอเค รถบอดี้สวยนะครับผมนะ มาดูกันต่อเลย เห็นเล็กๆอย่างนี้นะฮะลูกค้าข้างในนี่กว้างมากเข้ามาดูกันนะข้างในนี่กว้างมาก นะการดีไซน์รูปลักษณ์ต่างๆของเขานะน่ารักจริงๆเลยนะครับผมนะในส่วนของภายในก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตัวเบาะก็เป็นเบาะที่นั่งสบายนั่งนุ่มเนาะมันเป็นเบาะผ้านะครับผมนะนี่นะฮะดูนะครับผมนะภายในกว้างๆเลยนะ ใครที่หารถไซส์เล็ก ไว้ใช้งานอยู่นะครับผมนะลองเข้ามาชมดูคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เลยครับ มาดูด้านฝั่งคนขับกัน นี่นะฮะ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะมีถุงลมนิรภัยด้วยนะครับผม นะ นี่นะช่องแอร์กลมๆน่ารักสวยๆเลย ผิวพรรณดีนะ นี่แผงประตูใสๆเลยนะครับผมนะออปชั่นไฟฟ้าหมดเลย มาดูด้านหลัง นี่นะฮะ ไม่แคบนะครับผมนะกว้างนั่งสบาย เอาเป็นว่าสี่ท่านนี่นั่งได้สบายๆเลยนะครับผมนะ ไม่อึดอัดนะ นี่ให้ดูเลย เห็นเล็กๆอย่างนี้นะมาดูด้านท้าย ยังมีพื้นที่ใส่ของเยอะๆแบบนี้เลยนะ นี่นะครับผม แล้วก็เบาะตัวนี้ก็สามารถพับได้ สำหรับใครที่แบบต้องการบรรทุกของเนาะตรงนี้ใส่ได้นะพับได้สองข้างเลยซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้ถ้าไม่ใช้ก็ยกออกได้เลยครับผม นี่นะฮะยกออกแบบนี้เลยนะ นี่นะฮะให้เห็นแบบนี้เลย เดี๋ยวใส่คืน โอเคมาดูฝั่งนี้กันต่อครับ นี่ถ้าพับเสร็จแล้วนะเบาะมันก็จะราบแบบนี้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะใครต้องการที่แบบ ใช้ส่วนตัวด้วย บรรทุกของไปขายด้วยนะฮะค้าขาย นะถือว่าเหมาะมาก โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับผมนะจะเป็นเครื่องเบนซิน3สูบ นะ 1,200 ซีซี คันนี้สภาพดิบมากรถไม่เคยติดแก๊สนะ แม้แต่กระทั่งฝาวาล์วเนี่ยไม่เคยแกะเลยนะฮะ คานหน้าเดิมๆใสๆสติกเกอร์ จากป้ายแดงอยู่ครบทุกจุด นี่นะฮะกิ๊บเกิบอะไรต่างๆนี่อยู่ครบเลยนะอย่ามองข้าม นะดูฝากระโปรงนะฮะ สติกเกอร์มอกนะ อยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลย ใครที่สนใจนะครับผมนะก็ขอฝากในคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะราคาผมให้พิเศษเลยนะฮะ Nissan March ปี 2013 นะ 157,000 บาทนะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 3,013 บาทนะฮะลูกค้ามีรายได้ 7-8 พันสามารถซื้อคนเดียวได้นะครับผมนะใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อมาได้เลยที่ 0815198985 เบอร์พี่สุพรรณนะครับผมนะสำหรับใครที่จะเดินทางมาดูตัวจริงนะครับผมนะ สามารถเดินทางมาได้ที่ ถนนคูขวานะฮะ ราชทิศเขตมีนบุรีนะครับผมนะ ID Line นะฮะ WDPR แล้วก็ UT นะครับผมนะแล้วก็เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะฮะ 0815198985 เบอร์พี่พันธ์นะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ